สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Crimetime ช่วงเวลาแห่งอาชญากรรมค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับซินดี้ค่ะ
บอลครับ
ตอนนี้เราก็มาถึง อี พี สิบสาม กันแล้วนะคะ วันนี้เราได้รับ Request มาจากผู้ฟังแล้วก็ผู้ชมว่าอยากจะฟังเรื่องราวเรื่องนี้ค่ะ วันนี้คุณบอลก็จะมาทำหน้าที่เล่าเรื่องราวเรื่องนี้ให้พวกเราฟังกันค่ะ
คดีในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของคดีเด็กหายคนหนึ่งนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงรู้จักเด็กสาวที่ชื่อว่า Madeleine Mccann นะครับเป็นหนูน้อยวัยสามขวบที่หายตัวไปในขณะที่ท่องเที่ยวพักผ่อนอยู่กับครอบครัวที่โปรตุเกสในปี สองพันเจ็ด นะครับสื่อมากมายเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญกับการหายตัวไปของเธอนะครับจนกลายมาเป็นหนึ่งในคดีเด็กหายที่ดังที่สุดคดีหนึ่งของโลกเลยนะครับทางคนไทยเนี่ยมันก็มีข่าวออกมาให้อ่านกันในโลกออนไลน์มากมายเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนาะโปรแกรม
อือฮึ
stream หนังยักษ์ใหญ่อย่าง Netflix นะครับก็ได้นำเรื่องราวของเธอเนี่ยมาทำเป็นสารคดีเช่นกันก็เรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปติดตามฟังได้ในคดีการหายตัวไปของ Madeleine Mccann ครับ
Where those three young women are marked. In the Castro brothers say they were. Police in Idaho have found. Yeah, good morning to you.
Nine one one, where is your emergency?
เรามาเริ่มต้นด้วยการพูดถึงครอบครัวของหนูน้อย Madeleine กันก่อนนะครับครอบครัว Mccann เนี่ยอาศัยอยู่ที่รอตลีย์ในเมืองเลสเตอร์นะครับประเทศอังกฤษครอบครัว Mccann ประกอบไปด้วยเจอรี่นะครับผู้เป็นพ่อเคทผู้เป็นแม่นะครับซึ่งเคทกับเจอรี่เนี่ยมีอาชีพเป็นหมอกันทั้งคู่นะครับเขาพบกันที่เมืองกลาสโกว์ประเทศอังกฤษเหมือนกันในปี หนึ่งเก้าเก้าสามนะครับแล้วก็แต่งงานกันในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยให้กำเนิดลูกสาวมาคนหนึ่งในปี สองพันสาม นะครับแล้วตั้งชื่อว่า Madeleine แล้วก็ในปี สองพันห้า เนี่ยได้ให้กำเนิดลูกฝาแฝดออกมาอีกสองคนนะครับซึ่งเป็นผู้ชายคนผู้หญิงคนนะครับทั้งหมดเนี่ยห้าคนอาศัยอยู่ในเมืองเลสเตอร์ประเทศอังกฤษ Madeleine ณตอนนั้นนะครับอายุประมาณสามขวบเกือบจะสี่ขวบแล้วก็น้องฝาแฝดชายหญิงของเธอเนี่ยอายุประมาณสองขวบนะครับ Madeleine เป็นเด็กผมบลอนด์นะครับมีตาสีฟ้าเขียวแล้วก็มีลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่มันไม่เหมือนคนอื่น
ยังไงเหรอคะ
ที่ตาขวาของเธอเนี่ยตรงม่านตาดำเนี่ยมันจะมีแถบสีดำยื่นออกมาอีกอ่ะ
อือหือ
เออถ้ามองมันจะคล้ายๆเหมือนเป็นรูกุญแจแล้วก็เป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อครอบครัวของ Mccann เนี่ยได้ไปพักผ่อนตากอากาศนะครับในช่วงสปริงเบรกที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองราดาลุสนะครับประเทศโปรตุเกสในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี ส สองพันเจ็ด นะครับโดยมี plan ที่จะกลับในวันที่ สี่ พฤษภาคม เมืองปลาดาลุสนะครับถูกเรียกว่าเป็นประเทศอังกฤษขนาดย่อมๆเลยเหตุผลก็คือเมืองนี้เนี่ยมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่มาเที่ยวแล้วก็มีชาวอังกฤษที่ย้ายถิ่นฐานมาอาศัยอยู่ณที่นี้เลยนะครับครอบครัว Mccann เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่ได้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่นั่นนะครับพวกเขาได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนกับเพื่อนๆของเขาด้วยก็คือมีผู้ใหญ่อีกเจ็ดคนนะครับแล้วก็มีลูกๆของเพื่อนๆอีกรวมห้าคนนะครับรวมสมาชิกทั้งหมดแล้วก็คือมีสิบเจ็ดคนผู้ใหญ่ที่ไปด้วยเนี่ยก็เป็นแก๊งเพื่อนๆหมอของเขานะครับแล้วก็มีแฟนที่แบบตามไปด้วยพวกเขาเนี่ยไปพักอาศัยเนี่ยไม่ได้เป็นพักแบบเป็นโรงแรมนะครับเขาเช่าเป็นแบบอพาร์ตเมนต์อยู่ซึ่งอพาร์ตเมนต์ที่ครอบครัว Mccann พักอาศัยเนี่ยมันเป็นกลุ่มอพาร์ตเมนต์หลายๆตึกที่ชื่อว่า Waterside Village ซึ่งกลุ่มอพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยมันจะมีถนนสาธารณะตัดผ่านประชาชนคนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่แขกที่มาพักที่อพาร์ตเมนต์สามารถใช้ถนนพวกนี้ได้ด้วยก็คือมันไม่ใช่ถนนส่วนบุคคล
อืม
แล้วก็ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ที่พวกเขาอยู่เนี่ยจะมี Ocean Club ตั้งอยู่ด้วยนะครับซึ่ง Ocean Club เนี่ยมันก็จะเป็น complex เล็กๆที่มีสระว่ายน้ำมีร้านอาหารมีสนามเด็กเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีสนามเทนนิส
เหมือนเป็นลานกิจกรรมว่างั้นเถอะ
ใช่ แล้วก็เราจะมาพูดถึงห้องในอพาร์ตเมนต์ที่ครอบครัว Mccann พักนะครับ ห้องของครอบครัว Mccann เนี่ยคือห้อง ห้า เอ โดยที่เพื่อนๆของเขาเนี่ยก็อยู่ในห้องใกล้ๆกันนะครับ ห้อง ห้า เอ เนี่ยมันอยู่ชั้นล่างสุดของอพาร์ตเมนต์ แล้วก็อยู่ริมสุดของอพาร์ตเมนต์เลยคือตรงขอบมุมถนนกับซอยเล็กๆอ่ะ
อือหือ
วันนี้เรามาดู layout ของห้องนะครับ ทางเข้าหลักเนี่ยมันจะมาจากทางลานจอดรถ ก็คือจอดรถเสร็จปุ๊บก็เดินเข้าเปิดประตูมาเข้าสู่ห้องของครอบครัว Mccann นะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องครัว แล้วก็ขวามือเนี่ยจะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับ แล้วพอเดินต่อมาอีกนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นโถงห้องนั่งเล่น แล้วก็ถ้ามองทางขวามือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ แล้วก็ถัดจากห้องน้ำไปข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นห้องนอน ก็คือเป็นห้องแบบสองห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่น คือเมื่อเดินตรงมาเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นใช่ไหมครับ ห้องนั่งเล่นเนี่ยจะมีประตูกระจกสไลด์ที่สามารถเปิดออกไปที่ระเบียงได้ ซึ่งถ้ามองจากระเบียงไปเนี่ยมันจะเห็น Ocean Club ที่อยู่ใกล้ๆกัน ตรงระเบียงนี้เนี่ยมันจะมีบันไดที่สามารถเดินออกมาแล้วก็มีประตูเล็กๆเนี่ยออกมาจากอพาร์ตเมนต์ได้ด้วย แล้วก็ประตูกระจกสไลด์ที่เปิดไปที่ระเบียงเนี่ยมันล็อกได้จากข้างในเท่านั้นครับ คราวนี้เรามาดูห้องนอนทั้งสองห้องนะครับ มันจะมีห้องนอนที่ติดถนนใหญ่ที่เป็นวิวลานจอดรถกับห้องนอนอีกห้องนึงที่เป็นวิว Ocean Club นะครับ เด็กทั้งสามคนเนี่ยจะนอนอยู่ห้องนอนวิวลานจอดรถ โดย Madeleine เนี่ยจะนอนอยู่บนเตียง ส่วนฝาแฝดเนี่ยจะนอนอยู่ใน Travel Cot ครับ มันเหมือนเป็นเตียงแบบพกพาที่พ่อแม่เขาเอามาด้วย ก็คือนอนอยู่ตรงกลางห้องนอนของ Madeleine นะครับ ห้องอีกห้องนึงที่เป็นวิวของ Ocean Club เนี่ย เคทกับเจอรี่เนี่ยก็คือจะนอนด้วยกัน ก็คือแยกห้องนอนระหว่างพ่อแม่กับลูก
อือหือ
พวกเขาเนี่ยก็พักผ่อนอยู่ในรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ แล้วก็เดินเล่นทานข้าวเล่นน้ำทำกิจกรรมที่ Ocean Club จนมาถึงวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ ปี ส องพันเจ็ด ซึ่งเป็นวันก่อนวันสุดท้ายของทริปเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับเคทกับเจอรี่เนี่ยและเพื่อนๆได้ออกไปทานอาหารเย็นที่ห้องอาหารทาพัสที่อยู่ในโอเชียนคลับโดยจองโต๊ะที่สามารถเห็นวิวของอพาร์ตเมนต์ที่เขาพักอยู่ได้นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยมากินข้าวที่นี่เป็นประจำแล้วก็นั่งโต๊ะนี้เป็นประจำร้านอาหารทาพัสเนี่ยครับอยู่ตรงข้ามสระว่ายน้ำนะครับเขามากินข้าวเนี่ยโดยทิ้งเด็กๆที่นอนหลับไว้อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ตอนที่เดินออกมาจากห้องของเขาไปที่โอเชียนคลับนะครับเขาใช้ประตูระเบียงเป็นทางออกแต่อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือประตูระเบียงเนี่ยมันล็อกได้จากข้างในดังนั้นพอเขาออกไปทั้งคู่เนี่ยประตูเนี่ยจะถูกปิดไว้เฉยๆแบบไม่ได้ล็อกนะครับแต่ก่อนที่เขาจะออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ลืมที่จะปิดม่านก่อนที่จะออกไปก็คืออย่างน้อยคือไม่มีใครเห็นว่าข้างในมีใครอยู่ไหมมีใครทำอะไรมีแค่เด็กแล้วก็เมื่อถึงร้านอาหารนะครับเคทกับเจอรี่เนี่ยจะใช้วิธีผลัดกันไปดูลูกๆของเขาระหว่างที่พวกเขารับประทานอาหารนะครับโดยตกลงกันไว้ว่าจะผลัดกันไปดูทุกๆครึ่งชั่วโมงโดยเจอรี่เนี่ยเป็นคนเริ่มก่อนที่เวลาสามทุ่มนะครับเมื่อถึงเวรของเคทก็คือตอนสามทุ่มครึ่งหนึ่งในสมาชิกที่มาเที่ยวด้วยกันเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของครอบครัว
อือหือ มีแค่เด็ก
Mccann เนี่ยชื่อว่าแมทธิวโอฟิลนะครับเสนอที่จะไปเช็คเด็กๆให้เพราะว่าเขาเนี่ยก็ต้องออกไปเช็คลูกๆของเขาเหมือนกันก็คือจะเอออาสาดูเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องไปกันหลายๆคนหลายๆรอบดังนั้นพอถึงเวลาสี่ทุ่มนะครับเวรที่แล้วเนี่ยเคทไม่ได้ไปพอรอบสี่ทุ่มเนี่ยเคทก็เลยต้องเป็นคนไปดูเด็กนะครับเธอก็เดินเข้าห้องผ่านทางระเบียงพอเข้าไปเนี่ยเธอสังเกตเห็นว่าประตูห้องนอนของลูกเธอเนี่ยถูกเปิดอยู่เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ๆประตูนะครับประตูเนี่ยมันก็ปิดเองเพราะว่าแรงลมจากในห้องเนี่ยมันพัดประตูปิดเธอก็เอะใจแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องเธอเห็นหน้าต่างแล้วก็มูลี่เนี่ยถูกเปิดอยู่ซึ่งเธอก็แปลกใจเพราะว่าก่อนออกไปทานข้าวเนี่ยเธอมั่นใจว่าเธอปิดทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างมูลี่อะไรปิดม่านปิดอะไรไว้หมดแล้วแต่ว่าอันเนี้ยแบบมันถูกเปิดอยู่
อืม
อืมเธอก็มองเข้าไปในห้องนะครับภายในห้องเนี่ยทุกอย่างก็เป็นปกติดีเด็กฝาแฝดก็นอนหลับอยู่ที่กลางห้องที่เตียงของ Madeleine เนี่ยก็ยังมีตุ๊กตาแมวที่เธอชอบกอดอยู่แล้วก็มีผ้าห่มสีชมพูที่เธอใช้อยู่เป็นประจำแต่ว่าสิ่งที่หายไปอ่ะก็คือ Madeleine เนี่ยลูกสาวของเธอได้หายตัวไปแล้วเธอก็ตกใจมากนะครับแล้วก็หาลูกสาวในห้องทั้งห้องนั่งเล่นห้องนอนทั้งสองห้องเมื่อไม่พบเนี่ยเธอก็วิ่งออกไปที่ร้านอาหารแล้วก็ตะโกนกรีดร้องว่า Madeleine หายตัวไปมีคนลักพาตัวเธอไปหลังจากนั้นนะครับตอนเวลาสี่ทุ่มสิบนาทีเนี่ยเจอรี่เนี่ยก็ให้แมทธิวโอฟิลเพื่อนของเขาเนี่ยให้ช่วยไปบอก reception ของรีสอร์ทให้โทรหาตำรวจให้ทีเพราะว่าแบบลูกของเขาหายไปส่วนตัวเจอรี่เองเนี่ยก็รีบวิ่งกลับมาที่ห้อง ห้า เอ เพื่อตามหาอีกครั้งหนึ่งเผื่อแบบเด็กแค่เดินไปไหนมาไหนแล้วก็กลับมาแล้วอะไรเงี้ยหลังจากนั้นนะครับทางรีสอร์ทเนี่ยก็ได้ใช้มาตรการในการค้นหาโดยเอาพนักงานหกคนแล้วก็มีแขกที่อยู่ในนั้นเนี่ยก็ออกมาช่วยกันตามหา
เดินไปไหน
Madeleine ด้วยนะครับเมื่อเวลาห้าทุ่มสิบนาทีเนี่ยตำรวจโปรตุเกสสองคนน่ะก็มาถึงรีสอร์ทจริงๆมันก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงนะเพราะว่า
นานเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าเขาโทรเรียกตอนสี่ทุ่มสิบ
อืม
อันนี้คือห้าทุ่มสิบเพิ่งมาแล้วก็สถานีตำรวจเนี่ยอยู่ห่างจากที่เขาพักอยู่เนี่ยแปดกิโลเมตรจริงๆมันก็แบบก็ใกล้อ่ะแล้วก็ตำรวจที่มาสองคนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ดังนั้นก็สื่อสารอะไรไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็ต้องมีล่ามอ่ะมาช่วยแปล สุดท้ายเนี่ยก็ดูว่าตำรวจสองคนนี้เนี่ยไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ละก็มีการเรียกตำรวจหน่วยพิเศษมาเพิ่มนะครับซึ่งแบบเป็นเกี่ยวกับทางด้านอาชญากรรมโดยเฉพาะนะครับซึ่งกว่าตำรวจชุดใหม่เนี่ยจะมาเนี่ยก็ตีสองแล้วอ่ะ
โหนานกว่าเดิมอีกอะ
ใช่แล้วแต่มาเนี่ยก็มาพร้อมแบบสุนัขตำรวจแล้วก็ช่วยกันค้นหาทั้งรีสอร์ททั้งบริเวณรอบๆนะครับแต่ก็ยังไม่พบตัว Madeleine นะครับหลังจากนั้นตำรวจเนี่ยก็ได้ไปสอบสวนเคทเจอรี่นะครับซึ่งเป็นพ่อและแม่แล้วก็เพื่อนๆของเขาพนักงานที่อยู่ในโรงแรมแล้วก็แขกที่มาพักก็คือสัมภาษณ์ทุกคนทีนี้เราจะมาย้อนเวลากลับมาวันที่สามพฤษภาคมปีสองพันเจ็ดอย่างละเอียดนะครับมาวิเคราะห์กันฉากต่อฉากว่าหนูน้อย Madeleine เนี่ยหายตัวไปได้ยังไงแล้วก็ไทม์ไลน์ของวันที่สามพฤษภาเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นที่ไทม์ไลน์ของครอบครัว Mccann กันก่อนนะครับเช้าวันที่สามเนี่ยครอบครัว Mccann เนี่ยออกไปรับประทานอาหารเช้าที่โอเชียนคลับในระหว่างที่รับประทานอาหารเช้าเนี่ย Madeleine ก็ได้ถามแม่ของเธอว่าเมื่อคืนเนี่ยตอนที่เธอกับฝาแฝดร้องไห้ทำไมไม่มีใครเข้ามาดูเธอเลยซึ่งมีการวิเคราะห์ว่าจุดเนี้ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ยจะมีการเพ่งเล็งลูกๆของครอบครัว Mccann อยู่ก่อนแล้วแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเข้ามาอยู่ในห้องของเด็กๆตั้งแต่วันก่อนเกิดเหตุก็คือวันที่สองแต่ว่าเด็กเนี่ยร้องไห้ก่อนไงคนร้ายก็เลยไม่ได้ทำอะไรแล้วก็หนีไปซึ่งจังหวะนั้นเองพ่อแม่ก็ไม่ได้เข้ามาด้วย
อืม แต่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆร้องไห้อะแล้วถ้าพ่อแม่เขามาเช็คทุกครึ่งชั่วโมงจริงอะทำไมถึงแบบไม่เข้าใจไหมเหมือนกับมาถึงแล้วแบบลูกหลับไปอีกรอบเองอย่างนี้หรอก็เป็นไปได้ยากส่วนใหญ่เด็กเขาก็จะแบบรอจนกว่าพ่อแม่จะมากล่อมให้เขาหลับ
อืมแต่ว่าจริงๆในเนี้ยตามข่าวไม่ได้บอกว่ามันตอนกี่โมงอาจจะเป็นตอนดึกเลยก็ได้ตอนที่แบบทุกคนหลับกันหมดแล้วก็ได้
อืม อืมเป็นไปได้
อืมอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับซึ่งเคสเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็คิดว่าลูกสาวถามเฉยๆหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเด็กๆเนี่ยก็ไปเล่นอยู่ในโซนเด็กแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันแล้วก็ไปว่ายน้ำในสระนะครับซึ่งเคสเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปของ Madeleine ไว้นะครับตอนเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับซึ่งภาพนี้เนี่ยกลายเป็นภาพสุดท้ายของเธอก่อนที่เธอจะหายไปนะครับภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพที่เธอนั่งอยู่กับพ่อแล้วก็น้องสาวของเธอนะครับหลังจากที่เด็กๆเล่นน้ำเสร็จแล้วนะครับพวกเขาก็กลับไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเหมือนเดิมนะครับจนกระทั่งเวลาหกโมงเย็นแม่ของเขาเนี่ยก็พาลูกๆกลับไปที่ห้องนะครับส่วนเจอรี่เนี่ยก็ไปเรียนเทนนิสที่สนามเทนนิสแม่เนี่ยก็ได้พาเด็กๆเข้านอนในเวลาทุ่มหนึ่งนะครับต่อไปเป็นเวลาสองทุ่มครึ่งซึ่งเป็นเวลาที่ Madeleine และก็ฝาแฝดเนี่ยหลับอยู่ที่ห้อง ห้า เอ ที่อยู่ชั้นล่างสุดของอพาร์ตเมนต์แล้วก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ Mccann และก็เพื่อนๆเนี่ยนัดเจอกันที่ร้านอาหารแทพัสที่อยู่ในโอเชียนคลับเรามาดูในช่วงเวลาสามทุ่มนะครับที่เจอรี่เนี่ยออกไปเช็คลูกของเขานะครับหนึ่งในเพื่อนๆของครอบครัว Mccann เนี่ยที่มีชื่อว่าเจนนะครับได้เดินออกจากร้านอาหารเพื่อไปเช็คลูกของเธอเหมือนกันแต่เธอเนี่ยออกไปเช็คก่อนเจอรี่แป๊บหนึ่ง
อืม
ดังนั้นก็คือจะมีฉากที่แบบทั้งคู่เนี่ยเดินสวนกันคือคนนึงกลับมาแล้วอีกคนนึงกำลังไปแล้วก็เจนยังได้บอกอีกด้วยว่าตอนขากลับเนี่ยเธอได้มีการยืนคุยแวะคุยกับแขกชาวอังกฤษที่มาพักด้วยตัดกลับมาที่เจอรี่นะครับเจอรี่เนี่ยเดินกลับไปที่ห้อง ห้า เอ เพื่อเช็คลูกของเขาใช่ไหมครับมันมีบางอย่างที่มันแปลกๆไปก็คือประตูห้องนอนของลูกเขาเนี่ยมันถูกเปิดอยู่ซึ่งเขามั่นใจว่าเขาปิดก่อนที่จะออกไปรับประทานอาหารแต่ว่า เจอรี่เนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่า Madeleine เนี่ยจะสี่ขวบแล้วอ่ะอาจจะแบบตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินออกมากินน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็กลับห้องไปโดยที่ไม่ได้ปิดประตูก็ได้ดังนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วก็เดินกลับมาร้านอาหารปกติเพราะว่าเด็กทั้งหมดก็ยังอยู่ที่ห้องเหมือนเดิมพอเกิดเหตุการณ์เด็กหายไปแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเปิดประตูค้างเอาไว้แต่ว่าได้ยินเสียงเจอรี่เนี่ยเข้ามาก่อนคนร้ายเนี่ยก็เลยไปซ่อนตัวอะไรประมาณนี้ส่วนเจนที่เมื่อกี้เดินสวนกับเจอรี่นะครับก็ได้ให้การกับตำรวจว่าตอนเวลาสามทุ่มสิบห้านาทีเนี่ยระหว่างที่เธอกำลังเดินกลับมาที่ร้านอาหารเนี่ยเธอได้สังเกตเห็นชายคนหนึ่งกำลังอุ้มเด็กข้ามแยกถนนไปบริเวณที่เธอเห็นเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับห้องพักของ Madeleine เด็กที่โดนอุ้มไปนั้นนะครับเจนเนี่ยบอกว่าเธอใส่ชุดนอนสีชมพูอ่อนลายดอกไม้นะครับซึ่งมันเป็นลักษณะเดียวกับที่ Madeleine ใส่เลยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเจนไม่เห็น Madeleine ไงว่าใส่ชุดนอนสีอะไรเป็นยังไงดังนั้นเธอก็เลยไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นเป็น Madeleine หรือเปล่า
ก็เลยปล่อยผ่าน
ใช่ส่วนชายคนที่เจนเห็นนะครับเจนบอกว่าเป็นชายผิวขาวผมดำสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับดูลักษณะเนี่ยเป็นคนยุโรปชาวเมดิเตอร์เรเนียนอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีสวมกางเกงสีเบจหรือสีทองใส่แจ็คเก็ตสีดำแล้วก็ลักษณะท่าทางเนี่ยดูไม่เหมือนนักท่องเที่ยวเลยแต่มีข้อสังเกตอีกอันนึงคือตอนที่ตำรวจไปสอบสวนคนที่มาพักเนี่ยไม่มีใครบอกเลยว่าได้คุยกับเจน
อืม
นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคนที่เจนแบบหยุดคุย
อือหือ
อืมดังนั้นตำรวจก็เลยสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดที่เจนพูดเนี่ยเจนแต่งขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าการที่เธอได้เห็นคนที่คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะสามารถบอกได้ว่า Madeleine เนี่ยถูกลักพาตัวไปตอนไหนมาถึงเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับซึ่งเป็นเวรของเคทที่จะต้องเป็นคนไปเช็คลูกๆของเธอนะครับแต่ว่าเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าแมทธิวโอฟิลเนี่ยอาสาจะเป็นคนไปเช็คให้ภายหลังเนี่ยตำรวจได้สอบสวนแมทธิวนะครับแมทธิวก็ได้ให้การว่าตอนที่เขาเดินเข้าห้องไปเช็คลูกๆของ Mccann เนี่ยประตูห้องนอนของ Madeleine เนี่ยถูกเปิดอยู่พอเจอรี่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งปิดไป
อืม
ก่อนที่จะออกมารับประทานอาหารตอนที่เขาไปเช็คลูกของเขาแต่ตอนนี้มันกลับถูกเปิดอีกแล้วแมทธิวเนี่ยได้เล่าอีกว่าประตูห้องนอนถูกเปิดอยู่แล้วเขาก็มองเข้าไปข้างในเขาเห็นฝาแฝดอะหลับอยู่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็เดินออกจากห้อง ห้า เอ ไปโดยที่ไม่ได้เช็คว่า Madeleine เนี่ยนอนอยู่บนเตียงหรือเปล่าแล้วก็ไม่ได้สังเกตด้วยว่าหน้าต่างห้องนอนมูลี่เนี่ยมันเปิดไว้หรือมันปิด
เหมือนแค่มาชะโงกดูแล้วก็รีบไป
ใช่ อันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งสมมติฐานนะครับที่ทำให้แมทธิวโอฟิลเนี่ยถูกตำรวจโปรตุเกสสงสัยว่ามีส่วนร่วมในการลักพาตัวหรือเปล่าเพราะว่าแมทธิวเนี่ยเป็นคนอาสาที่จะไปดูเด็กเองซึ่งเขาอาจจะส่ง Madeleine เนี่ยไปให้กับคนร้ายอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างนอกทางหน้าต่างก็ได้อันนี้คือในกรณีที่แมทธิวร่วมมือกับคนนอกนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้มีหลักฐานเพียงพอนะครับแมทธิวอ่ะก็เลยรอดพ้นจากการถูกกล่าวหาเอาจริงสมมติฐานเนี้ยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันที่จะแบบมาเที่ยวแล้วก็มีคนร้ายคนหนึ่งที่มามาสมรู้ร่วมคิดกันนะนะ
แล้วเขาก็เป็นเพื่อนกันด้วยอ่ะ
ใช่
มันก็คงไม่คุ้มที่จะมาทำอะไรแบบนี้คือเขาก็มีอาชีพของเขาอ่ะเขาไม่ได้แบบเออใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอันนี้มันก็เป็นไปได้ยากอยู่ตำรวจนะครับก็ได้ไป สอบสวนพนักงานที่รีสอร์ทแห่งนั้นนะครับพนักงานเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยมีการทิ้งสมุดจองร้านอาหารเนี่ยไว้ที่ reception ตรงบริเวณสระว่ายน้ำนะครับในนั้นเนี่ยบอกรายละเอียดหมดเลยว่าครอบครัว Mccann เนี่ยมาจองโต๊ะอาหารไว้เวลาสองทุ่มครึ่งจองไว้สี่วันสุดท้ายที่เขาจะพักอยู่นะครับแล้วก็ในนั้นเนี่ยมีโน้ตระบุไว้อีกว่าเด็กๆทั้งหมดหลับอยู่ที่อพาร์ตเมนต์โดยปราศจากผู้ใหญ่
ซึ่งอันนี้มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเนาะ
ใช่มันชัดเจนมากเพราะว่าถ้าเกิดมีใครที่แบบไม่หวังดีเนี่ยแล้วก็ไปเห็นโน้ตอันนี้เนี่ยมีเวลาสี่วันน่ะ
อืม
แบบดูลาดเลาก่อนได้เลยว่าแบบจริงไหมเขาทำยังไงกันในวันแรกๆเราค่อยลงมือในวันสุดท้ายก็ยังได้เลย
เรียกได้ว่าเป็นความชะล่าใจของทั้งพนักงานแล้วก็ของทั้งผู้ปกครอง คือผู้ปกครองมองว่าชะล่าใจในส่วนที่ไม่ล็อกประตูอ่ะ
อืม
อืมส่วนพนักงานก็คือจะทิ้งไว้ทำไมมันเป็นข้อมูลของลูกค้ามันค่อนข้าง confidential
ใช่ตามข่าวเนี่ยเคสก็เชื่อแบบนั้นนะครับโดยเคสเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะได้อ่านโน้ตนี้แล้วก็รู้ว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยที่เด็กจะอยู่ตามลำพังโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่แล้วก็สามารถที่จะลักพาตัวเด็กไปได้นะครับจากการสอบถามคนในละแวกนั้นเนี่ยพบว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันน่ะแล้วก็วันเกิดเหตุเนี่ยพบชายท่าทางประหลาดอยู่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ห้อง ห้า เอ ก็มีการยืนมองห้อง ห้า เอ แล้วก็มีคนเห็นชายคนเดียวกันนี้เนี่ยยืนอยู่ใกล้ๆโอเชียนคลับด้วยแล้วก็ไปเห็นชายคนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆร้านอาหารทาพัสด้วย
แต่คนเห็นเนี่ยเป็นแขกคนละคนแต่พวกเขารู้ว่าเป็นคนเดียวกัน
ใช่จากการมาสัมภาษณ์ก็ดูลักษณะท่าทางแล้วเนี่ยมันเป็นคนเดียวกัน
อืม
โดยชายคนนี้เนี่ยมีอายุประมาณสามสิบปีนะครับผมสั้นสีบลอนด์นะครับโดยตำรวจคาดว่าชายคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหัวขโมยหรือว่าเป็นโจรลักพาตัวเด็กนะครับในเวลานั้นและที่บริเวณนั้นเนี่ยคนจำพวกเนี้ยหัวขโมยเนี่ยมันมีอัตราที่แบบเพิ่มขึ้นสูงมากแถมช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนพบเป็นกลุ่มคนที่แบบมาเดินขอรับบริจาคเพื่อองค์กรการกุศลในบาเดลุสนะครับแต่ว่าพอเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเช็คดูว่ามีมูลนิธิอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีมูลนิธิอะไรเลยแสดงว่าคนพวกนี้เนี่ยมันเป็นแค่คนที่แบบมาหลอกเอาเงินจากคนที่สงสารใจบุญน่ะนั่นก็แสดงให้เห็นว่าในเมืองนี้เนี่ยมันมีมิจฉาชีพอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันต่อมาเนี่ยตำรวจได้เผยแพร่ลักษณะของชายคนหนึ่งนะครับที่ถูกพบในคืนที่
มิจฉาชีพ
Madeleine หายตัวไปคาดว่าชายคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อุ้มเด็กไปด้วยคนที่อ้างว่าเห็นชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าสมิธเขาเห็นในเวลาสี่ทุ่มซึ่งเป็นเวลาที่เคสเนี่ยไปเช็คแล้วก็เห็นว่า Madeleine หายตัวไปพอดีด้วยสิ่งที่เขาเห็นนะครับคือเป็นผู้ชายอุ้มเด็กผู้หญิงอายุประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับผมบลอนด์ผิวซีดแล้วก็สวมชุดนอนสีอ่อนแล้วก็ไม่ได้ใส่รองเท้านะครับส่วนตัวผู้ชายที่เขาเห็นเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนะครับรูปร่างค่อนไปทางผอมแล้วก็ผมสีน้ำตาลสั้นนะครับสวมกางเกงสีครีมหรือสีเบจดูไม่เหมือนนักท่องเที่ยวแล้วก็ลักษณะในการอุ้มเด็กเนี่ยดูแบบเก้ๆกังๆอ่ะดูเหมือนไม่ใช่พ่อแม่ คนที่อุ้มเป็นประจำอ่ะซึ่งนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่มีในตอนนี้นะครับต่อมาเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่า Madeleine เนี่ยหายตัวไปจากห้องได้ยังไงตำรวจเนี่ยคาดว่า Madeleine น่าจะหายตัวไปในเวลา สามทุ่มสิบนาทีถึงสี่ทุ่มนะครับซึ่ง สามทุ่มสิบนาทีเนี่ยเป็นเวลาที่เจอรี่เนี่ยเดินไปถึงที่ห้องแล้วก็เช็คดูลูกๆของเขาว่าลูกๆเขายังอยู่ส่วนเวลาสี่ทุ่มเนี่ยก็คือเวลาที่เคสได้บอกว่า Madeleine เนี่ยได้หายตัวไปแล้วซึ่งก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเวลาช่วงที่เด็กเนี่ยหายตัวไปนะครับต่อไปจะมาพูดถึงทางเข้าออกครับทางเข้าออกที่เป็นไปได้เนี่ยมีอยู่ประมาณสามทางก็คือทางเข้าหลักที่เขาล็อกอยู่แล้วก็มีประตูกระจกทางระเบียงนะครับที่ไม่ได้ล็อกอันนี้คือใครก็ได้ที่สามารถเดินเข้ามาได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ล็อกอยู่แล้วแล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็นทางหน้าต่างส่วนตัวนะครับคิดว่าทางหลักที่มันล็อกอยู่เนี่ยมันไม่น่าเสี่ยงที่จะเข้ามาอยู่แล้วอะแล้วก็ทางหน้าต่างที่มันถูกปิดม่านแล้วก็มีมู่ลี่ปิดอยู่ซึ่งมู่ลี่เนี่ยมันต้องเปิดจากข้างในเท่านั้นด้วยดังนั้นก็คือถ้าจะเข้ามาทางนี้จริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีหลายขั้นตอนแล้วก็เสี่ยงด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีใครอยู่ข้างในไหมและที่สำคัญเนี่ยทั้งทางเข้าหลักแล้วก็ทางหน้าต่างเนี่ยไม่มีรอยงัดแงะอะไรเข้ามาเลยดังนั้นทางที่ตำรวจสงสัยว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะใช้เข้ามาเพื่อลักพาตัว Madeleine ไปนะครับน่าจะเป็นทางประตูกระจกที่มันไม่ได้ล็อกนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกก็คือสมุดจองร้านอาหารเนี่ยมันถูกวางไว้แบบใครก็ได้ที่สามารถเข้าไปอ่านนะถ้าคนร้ายเนี่ยมาอ่านก็จะรู้ได้เลยว่าตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยผู้ใหญ่จะไม่อยู่ในห้องแล้วก็มีแต่เด็กเท่านั้นที่อยู่ในห้องนั้นซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ใช้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยในการลักพาตัวไปนะครับหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีบอกว่ามีชายแปลกหน้าเนี่ยมาด้อมด้อมมองมองอยู่หลายๆที่รอบๆอพาร์ตเมนต์เนี่ยในเวลาที่แตกต่างกันมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยเล็ง Madeleine ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
เห็นเลยว่าครอบครัวนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนเวลานี้ของทุกวันเนี่ยเขาออกมากินข้าวข้างนอกโดยที่ไม่มีเด็กออกมาด้วยอันนี้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันจากการแบบสังเกตการคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมเขายังหา
อืม
Madeleine ไม่พบอย่างแรกนะครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยตำรวจโปรตุเกสเนี่ยมีการทำผิดพลาดหลายอย่างมากเพราะว่าหลังจากที่ Madeleine หายตัวไปจนโทรแจ้งตำรวจเนี่ยกว่าที่ตำรวจจะติดต่อไปยังตำรวจชายแดนหรือตำรวจน้ำหรือไปยังหน่วยอื่นๆเพื่อแจ้งว่า Madeleine หายไปรูปร่างหน้าตาของเธอเป็นยังไงเนี่ยล่าช้ามากเมืองที่เขาอยู่เนี่ยถ้าไปทางด้านตะวันออกเนี่ยจะสามารถข้ามไปยังสเปนได้แล้วก็ถ้าลงมาทางใต้แล้วนั่งเรือลงมาเนี่ยมันจะเป็นประเทศโมร็อกโกซึ่งสามารถข้ามแดนไปได้เหมือนกันถ้าคนร้ายเนี่ยสามารถข้ามแดนไปได้แล้วอ่ะการค้นหาเด็กที่หายตัวไปเนี่ยสโคปมันจะกว้างขึ้นแล้วก็ทำให้หาตัวเด็กได้ยากขึ้น
แล้วตำรวจเขาได้มีการไปเช็คกล้องวงจรปิดของแบบพวกถนนหรืออะไรอย่างนั้นไหมคะ
ในเวลานั้นเนี่ยตำรวจไม่ได้มีการเช็คกล้องวงจรปิดเลยแล้วก็บริษัทกล้องวงจรปิดเนี่ยก็แจ้งว่าไม่มีใครมาแจ้งเขาเลยด้วยเหมือนกันแถมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ทำการค้นหาแบบบ้านต่อบ้านด้วยแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือ สิบโมงเช้าของวันต่อมาคือตำรวจเพิ่งมาบล็อกถนนแล้วก็ตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ทำการสอบสวน แขกทุกคนด้วยเพราะว่ามีแขกบางคนเนี่ยเขาออกมาบอกว่าไม่มีตำรวจมาสอบสวนเขาเลย
เนี่ยจะเป็นเหตุผลว่าตอนที่เจนบอกว่าเจนคุยกับแขกอังกฤษคนนึงแล้วเขาบอกไม่มีอ่ะแปลว่าตำรวจอ่ะไม่ได้สอบสวนทุกคนมากกว่าไม่ใช่ว่าเจนแบบคุยกับใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอออันนี้เป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็ในละแวกนั้นเนี่ยบางคนเขายังไม่รู้เลยว่าเด็กเนี่ยหายตัวไปนะครับที่เกิดเหตุคือในห้อง
อืม
ห้า เอ เนี่ยก็ไม่ได้รับการป้องกันไม่ให้คนนอกเข้าออกนะครับตำรวจเนี่ยมีการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ในห้องนอนของเธอนะครับแล้วก็นำไปส่งแลบเพื่อทดสอบเนี่ยพบว่ามี ดี เอ็น เอ ของคนแปลกหน้าอยู่กว่า ยี่สิบ คนซึ่งก็คือน่าจะเป็นคนที่เข้าไปช่วยกันหาหรือว่าเป็นแขกที่มาพักอะไรที่หากันในตอนนั้นนะครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าเขาไม่ปล่อยให้คนตั้งยี่สิบกว่าคนเข้าไปอ่ะอาจจะได้ ดี เอ็น เอ คนร้ายก็ได้เนาะ
อันนี้มันแบบปนเงินมั่วไปหมดเลยไงบางแหล่งข่าวนะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเก็บหลักฐานลายนิ้วมือในช่วงแรกของการเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้ใส่ถุงมือแล้วก็เครื่องป้องกันใดๆเลยนะครับ
อันนี้ถือว่าแบบสะเพร่ามากนะคะ เพราะว่าการที่แบบคุณเข้าไปเก็บหลักฐานหรืออะไรใน crime scene อะมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากที่คุณจะต้องป้องกันหรือใส่ถุงมือเพื่อไม่ให้หลักฐานมันแบบมีอะไรที่เจือปนอะ
ด้วยการทำงานที่บกพร่องนี้นะครับกว่าที่จะประกาศออกไปทั่วโลกว่าเด็กหายเนี่ยก็กินระยะเวลาไปห้าวันแล้วในช่วงเวลาสิบสองวันแรกนะครับหลังจากที่ Madeleine หายตัวไปเนี่ยตำรวจพบผู้ต้องสงสัยรายแรกนะครับที่คิดว่าน่าจะเป็นคนลักพาตัว Madeleine ไปนะครับเป็นชายอายุสามสิบสี่ปีที่ชื่อว่าโรเบิร์ตมูรัตนะครับเขาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านที่ดินมูรัตเนี่ยเกิดที่ลอนดอนนะครับแต่ว่าย้ายมาอาศัยอยู่ที่ปราเดลุสกับแม่ของเขานะครับโดยบ้านที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยอยู่ห่างจากห้องพักของครอบครัว Mccann แค่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเมตรเท่านั้นเอง
แล้วทำไมเขาถึงสงสัยตาคนนี้อะคะ
เหตุผลที่ตำรวจสงสัยในตัวมูรัตเนี่ยเพราะว่าเขาเข้าไปมีบทบาทในการตามหา Madeleine แบบมากเป็นพิเศษอ่ะ
อืม
คือมีการไปถามนักข่าวว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างเกี่ยวกับคดีนี้แล้วก็พยายามทำตัวเป็นล่ามในการแปลภาษาเพราะว่าคนโปรตุเกสเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ก็ดูแบบมีความน่าสงสัยว่าอยากรู้เกินเหตุหรือว่าอยากรู้ความเป็นไปของคดีเพื่อที่ตัวเองจะได้ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ได้ทันถ้าตัวเองเป็นคนร้ายอ่ะและที่สำคัญนะครับเพื่อนร่วมทริปของครอบครัว
อืม
Mccann เนี่ยสามคนได้ให้การว่าเขาเนี่ยเห็นมูรัตอยู่ข้างนอกอพาร์ตเมนต์ ห้า เอ ในช่วงเวลาหลังจากที่ Madeleine หายตัวไปได้ไม่นานแต่ว่ามูรัตกับแม่นะครับได้ให้การกับตำรวจว่าเขาอยู่บ้านตลอดตั้งแต่ตอนเย็นนะครับพอมีข่าวอย่างนี้ออกมาเนี่ยทุกคนก็เพ่งเล็งไปที่ตัวมูรัตทันทีว่าเขาอ่ะน่าจะเป็นคนร้ายแล้วก็ได้มีการเข้าไปค้นบ้านค้นรถค้นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์ของมูรัตนะครับที่สำคัญคือมีการใช้เรดาร์มาค้นหาในบริเวณบ้านและก็สวนของมูรัตด้วยรวมถึงมีการใช้แบบสุนัขดมกลิ่นเข้ามาช่วยด้วยนะครับ
อันนี้มันเหมือนแบบเขาโดนละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วยเนาะ
ใช่แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้มีการพบสิ่งผิดปกติใดๆนะครับทางฝั่งของมูรัตเนี่ยได้ให้เหตุผลในการที่เขาเข้ามาช่วยเหลือในการตามหา
อืม
Madeleine เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองอ่ะเขามีลูกสาวที่อายุใกล้เคียงกันกับ Madeleine เหมือนกัน ลูกสาวของเขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษคือน่าจะด้วยหัวอกคนเป็นพ่อแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่ที่แบบเด็กหายก็เลยอยากจะช่วยให้เต็มที่อะไรประมาณนี้
เป็นพลเมืองดีว่างั้นเถอะ
ใช่แต่กลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยแทนแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับตำรวจก็ไม่ได้พบอะไรที่ต้องสงสัยนะครับดังนั้นมูรัตเนี่ยก็เลยหลุดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยไปหลังจากนั้นประมาณสองอาทิตย์นะครับครอบครัว
อืม
Mccann เนี่ยก็ได้ตั้งเขาเรียกว่าเป็นกองทุน Madeleine ขึ้นมานะครับเพื่อระดมทุนในการใช้หาลูกสาวของพวกเขานะครับโดยมีการทำเว็บไซต์ขึ้นมาซึ่งเว็บไซต์เนี่ยก็ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีมีคนเข้าไปชมเว็บไซต์อยู่หลายล้านครั้งนะครับแล้วก็มียอดเงินบริจาคเข้ามาถึง หนึ่งจุดแปดห้า ล้านปอนด์นะครับครอบครัว Mccann เนี่ยก็ได้ใช้เงินส่วนนี้ในการจ้างนักสืบมาช่วยตามหาตัวลูกสาวของพวกเขาด้วยเพราะว่าเขาเห็นการทำงานที่บกพร่องของตำรวจนะครับแล้วก็ไม่เชื่อใจว่าตำรวจโปรตุเกสเนี่ยจะช่วยตามหาลูกสาวเขาได้พบตำรวจโปรตุเกสเนี่ยนานๆเข้าเนี่ยก็เริ่มหมดหนทางในการค้นหาแล้วก็เลยส่งจดหมายไปหาตำรวจอังกฤษเพื่อให้ส่งทีมมาช่วยเหลือ Madeleine นะครับเพราะว่า Madeleine เนี่ยเป็นชาวอังกฤษด้วยก็เลยดึงตำรวจของอังกฤษเนี่ยเข้ามาร่วมมือในการสืบสวนด้วยอีกแรงหนึ่งซึ่งในเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเป็นสามเดือนหลังจากที่ Madeleine หายตัวไปนะครับตำรวจอังกฤษเนี่ยก็ได้ส่งทีมสืบสวนแล้วก็สุนัขดมกลิ่นมาช่วยในการสืบสวนแล้วก็มาตรวจสอบอพาร์ตเมนต์พอมีทีมสอบสวนใหม่แล้วก็มีสุนัขดมกลิ่นเข้ามาช่วยเนี่ยมันเลยนำไปสู่สมมติฐานอันใหม่ว่าพ่อแม่ของ Madeleine เนี่ยเป็นคนร้ายของคดีนี้นะครับเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไปเนี่ยเราจะมาพูดถึงสมมติฐานที่ว่าครอบครัว Mccann เนี่ยเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองทั้งหมดแล้วก็สมมติฐานอื่นๆอีกนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับผม
สำหรับใครนะคะที่ยังข้องใจเกี่ยวกับคดีของหนูน้อย Madeleine Mccann นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ใน episode ต่อไปค่ะ ซึ่งพวกเราเนี่ยจะมาพร้อมกับสมมติฐานมากมาย และอัปเดตล่าสุดของข่าวของหนูน้อย Madeleine นะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe ติดตามพวกเราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ